สวัสดีค่ะพบกับ Great Lock Channel กันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการเช็คเอาท์โดยไม่มีการ์ดกันนะคะ อันดับแรกค่ะฟ้าขอยกตัวอย่างเป็นห้อง 101 ค่ะ ตอนนี้สถานะของห้อง 101 ยังเป็นสีแดงอยู่ค่ะ เราจะทำการเคลียร์สถานะห้อง 101 เพื่อจะให้เป็นสีเขียวคือห้องพร้อมขายค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เราเลือกคำว่า Check Out ค่ะ จากนั้นจะแสดงหน้า Pop up การเช็คเอาท์ขึ้นมาค่ะ ถ้าข้อมูลในส่วนของการเช็คอินไม่เยอะ เราก็สามารถเลือกห้องที่จะทำการเคลียร์ข้อมูลได้ค่ะ แต่ถ้ากรณีที่ข้อมูลเยอะ ให้เราสังเกตตรงคำว่า Room ค่ะจากนั้นพิมพ์หมายเลขห้องที่เราจะทำการเช็คเอาท์โดยไม่มีการ์ดออกค่ะ ขอยกตัวอย่างเป็นห้อง 101 นะคะ จากนั้นเลือกคำว่า Search ค่ะ จะแสดง Record ขึ้นมาค่ะ คือห้อง 101 ค่ะ จากนั้นเราทำการเลือกค่ะ จะขึ้นแถบสีน้ำเงินค่ะ ตรงด้านขวามือค่ะ ให้เราสังเกตตรงคำว่า Room ค่ะ ให้เรากดเลือกคำว่า Room ค่ะ จะแสดง pop up ว่าเราจะทำการเช็คเอาท์ห้อง 101 ออกหรือไม่ ถ้าเราทำการเช็คเอาท์ออก ให้เรากดคำว่าโอเคค่ะ ค่ะ ลองกดคำว่า Close ออกค่ะ ลองคลิกขวา Refresh ค่ะตอนนี้สถานะห้อง 101 เป็นสีเขียวคือห้องพร้อมขายแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ทำการเช็คเอาท์โดยไม่มีการ์ด คือห้อง 101 ออกเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิดีโอวิธีการเช็คเอาท์กรณีที่ไม่มีการ์ด ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe และติดตามวิดีโอของทาง Great Lock ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ